สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู แกงอ่อมกบ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ
นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ แกงอ่อมกบ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อกบ ผักชีลาว ผงปรุงรส ข้าวคั่ว น้ำปลาร้า น้ำปลา ผักชีฝรั่ง ต้นหอม ข่า ตะไคร้ พริกจินดาเขียว พริกจินดาแดง พริกกระเหรี่ยง หอมแดง บวบงู เห็ดหูหนู เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการลวกกบก่อนนะครับ ก็เอา หม้อใส่น้ำนะครับ ตั้งเตา เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำกบลงไปลวกก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ นี่เมื่อเราตั้งน้ำมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับ น้ำเราเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมก็จะนำกบนะครับ เนื้อกบที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปลวก ลวกแค่พอให้ เนื้อกบเขาตึงกระชับนะครับ หรือถ้าใครจะไม่ลวกก็ได้นะครับ จะนำไปลง แกงเลยก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะลวก ให้เนื้อกบมัน กระชับนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวตั้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นำขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เนื้อกบเราก็เริ่มดู กระชับแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันดูแน่นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นเลยนะครับ ให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวค่อยมา ดู การแกงกันนะครับ ติดตามชมกันต่อครับ นี่ก็คือเนื้อกบนะครับ ที่เราลวก เสร็จแล้วนะครับ พักใส่จานไว้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปโขลก พริกกับหอมแดงกันนะครับ ติดตามดูกันต่อครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะโขลกพริก กับหอมแดงนะครับ ก็ใส่พริกจินดาแดงและเขียวนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการโขลกเลยนะครับ โขลกแค่พอหยาบๆนะครับ เมื่อเราโขลกจนพริกหยาบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่หอมแดงนะครับ หอมแดงเราก็จะหั่น เวลาโขลกจะได้โขลกง่ายนะครับ โขลกต่อกันเลยครับ นี่เมื่อเราโขลก จนได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นใส่ชามพักเอาไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าตาของ พริกหอมแดงที่เราโขลกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ เติมน้ำลงไปนะครับ ในครกที่เราโขลก ก็จะมีพวกเศษพริกเศษหอมแดงอยู่นะครับ ก็ล้างครกไว้ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ น้ำล้างครกเราก็จะ ใช้ ใส่ลงไปใน อ่อมกบของเราด้วยนะครับ ติดตามชมกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอาหม้อนะครับ ตั้งเตานะครับ แล้วก็ใส่ พริกที่เราโขลกไว้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยนะครับ ข่า ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เปิดไฟนะครับ แล้วก็ทำการคั่ว พริกนะครับ ไปให้ พริกเรา หอมก่อนนะครับ เมื่อพริกเราหอมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำกบนะครับใส่ลงไป แล้วก็ ผัดรวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็ทำการรวน คั่วรวนไปเรื่อยๆนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับสำหรับการทำอ่อมกบนะครับ ใครไม่กินกบก็จะเปลี่ยนเป็นปลาดุกก็ได้นะครับหรือจะเป็นไก่เป็นเนื้อ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เมนูบ้านๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตั้งรวนไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราตั้งรวนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ น้ำล้างครกนะครับ ใส่น้ำล้างครกลงไป แล้วต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ น้ำปลาร้านะครับใส่ลงไป แล้วก็ คนส่วนผสมนะครับทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่พวกผักนะครับ ก็จะใส่เห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็ตามด้วยบวบงู เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน แล้วเราก็จะปล่อยรวนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกที เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝาดูนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักชีลาวนะครับ เมื่อใส่ผักชีลาวลงไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็พริกกะเหรี่ยงนะครับ ใส่ลงไป แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ พอดีไฟมีปัญหานิดนึง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ข้าวคั่วนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับ แกงอ่อมก็น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติดูนิดนึงนะครับ ว่าได้ที่หรือยังนะครับ โอเคครับ รสชาติเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับ กับเมนูแกงอ่อมกบนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยนะครับ ว่าสีสันจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ ติดตามชมกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามนะครับ เตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กับเมนู แกงอ่อมกบนะครับ เนื้อกบแน่นๆเลยนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ เพื่อนๆลองทำตามดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงวัตถุดิบรายละเอียดวัตถุดิบต่างๆไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถลองทำตามได้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของแกงอ่อมกบ เมื่อเราตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนรับประทานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับ เมนูแกงอ่อมกบนะครับ ขอชิมน้ำดูก่อนนะครับ อืม รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบวบงูนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ นี่นะครับ เนื้อกบ แน่นๆเลยนะครับ จัดไปเลย อืม เนื้อแน่นดีมากเลยครับ เปื่อยยุ่ยเลยนี่ครับร่อนออกมาเลย นี่ครับ ขอลูกโดดนิดนึงนะครับ พริกกะเหรี่ยง เผ็ดสะใจครับ กบอีกชิ้นครับ นี่นะครับ อืมร่อนดีมากเลย เนื้อกับกระดูกร่อนออกเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอตัว ทานต่อนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ